สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เงินบำนาญชราภาพรายเดือนขั้นต่ำ ต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาท คืออะไร ผู้ประกันตนรู้ผู้ประกันตนทราบ และผู้ประกันตน ไม่ทราบก็อีกหลายคนหลายท่าน และก็มีคำถาม จากผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ผู้ที่ใช้แรงงานหลายคนหลายท่าน สงสัยเรื่องของเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ที่จะมีการปรับเพิ่มให้กับผู้ประกันตน ที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ตามเงื่อนไขตามกฎหมายที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด จะมีการปรับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนให้กับผู้ประกันตนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ประเด็นนี้เรื่องนี้ เป็นเพียงนโยบายของพรรคการเมืองหนึ่ง ที่ได้กำหนดเป็นนโยบาย กลุ่มแรงงานและข้าราชการ โดยโครงการนี้ชื่อโครงการเพิ่มเงินสมทบภาครัฐบาลเพื่อให้แรงงานในระบบประกันสังคมมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง ที่มีสโลแกน ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ซึ่งการทำนโยบายอะไรก็ตามของพรรคการเมือง พรรคไหนก็ตาม จะต้องผ่านการพิจารณาจากกกต.พิจารณานโยบายของแต่ละพรรคการเมือง ว่าจะทำได้หรือไม่ เป็นจริงหรือไม่ ซึ่งโครงการนี้ พรรคการเมืองนี้ ได้ยื่นโครงการให้กับกกต.พิจารณาแล้วและกกต.ก็ยืนยัน ให้นโยบายนี้ผ่านมาดูรายละเอียดของนโยบายนี้ ซึ่งรายละเอียดของนโยบายนี้เป็นนโยบายกลุ่มแรงงานและข้าราชการ โครงการเพิ่มเงินสมทบของรัฐ เพื่อให้แรงงานระบบประกันสังคมมีรายได้ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน สรุปสาระสำคัญของนโยบาย และวงเงินที่จะต้องใช้กับนโยบายนี้ เพื่อให้แรงงานในระบบประกันสังคมมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานในระบบประกันสังคม วงเงินประมาณปีละ สอง หมื่น ห้าพัน ล้านบาท ที่มา ของเงินหรือวิธีการหาเงิน ของนโยบายนี้ เป็นงบประมาณประจำปี นะครับแล้วก็ความคุ้มค่าและประโยชน์จากการดำเนินการจากนโยบายนี้ ช่วยกระตุ้นรายได้ให้กับแรงงานในระบบประกันสังคม อันจะเป็นประโยชน์ ในเศรษฐกิจและสังคม ผู้ประกันตนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังเกษียณ ผลกระทบความเสี่ยงในการดำเนินการนโยบายนี้ ก็คืออาจจะมีผลกระทบ ปีงบประมาณประจำปีของปีถัดไป ผู้ที่มีสิทธิ์เป็นแรงงานในระบบประกันสังคมอยู่แล้ว จึงสามารถตรวจสอบคุณสมบัติได้อย่างโปร่งใส จึงมีความเสี่ยง ด้านการทุจริตต่ำ อันนี้เป็นโครงการที่มาที่ไปของนโยบายพรรคพรรคหนึ่ง นะครับเป็นนโยบายกลุ่มแรงงานและข้าราชการ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับนโยบายนี้ถือว่าดีมากๆกับพี่น้องผู้ประกันตน แต่หากพรรคการเมืองที่เสนอนโยบายนี้ ไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาล ก็อาจจะมีพรรคการเมืองที่ได้เป็นรัฐบาลนำนโยบายนี้ ทำต่อ ก็ต้องรอดูกันนะครับ ย้ำนะครับสาเหตุที่จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้พี่น้องผู้ประกันตน ที่ถามกันเข้ามาเรื่องนี้สงสัยเรื่องนี้กันนะครับ นะครับไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมท่านฟังนะครับแล้วก็หายสงสัยเรื่องของนโยบาย นะครับเรื่องของเงินบำนาญต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาท หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel และช่องนะครับ YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ